วันนี้นะครับเพื่อนๆเรามีโอกาสนะครับได้ประกอบคอมให้กับ influ ท่านหนึ่งนะครับเดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าเครื่องนี้นะครับว่าเป็นสเปคอะไรบ้างนะครับเดี๋ยวมาดูกันก่อนนะครับผม มาดูกันนะครับผมว่าเครื่องนี้นะครับเป็นของ influ คนไหนนะครับผม
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับโอ้
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับผมวันนี้ น้าสันตินะครับผมจาก
ครับผม
zeanfifa นะครับผมก็เครื่องนี้เป็นยังไงบ้างครับ
โอ้โหต้องบอกว่าผมอะชอบสีดำมานานแล้วครับผมสวย <laughs> ไม่ใช่เหรอ
เฮ้ยเครื่องนี้เครื่องนี้เครื่องนี้ผิดเครื่องนะครับผิดเครื่องนะครับเครื่องนี้
วางใจให้ TC Computer ประกอบเครื่องนี้ให้นะครับผมโอ้โหเอาไป stream นี่ไหลลื่นแน่นอนนะครับแล้วดีไซน์คือสวยมากดูมีจอเป็น 4K ด้วยใช่ไหมครับพี่
ใช่ครับผมจอ 4K ด้วยครับ
โอ้โหแล้วทางร้านเนี่ยเก็บงานละเอียดมากนะครับผม
ทัชได้ด้วย สวยมากครับเครื่องนี้ดีใจครับได้ประกอบให้ zeanfifa เขานะครับผม
ประทับใจมาก
<laughs> โอเคครับก็ยังไงฝากร้านไว้ด้วยครับร้าน
ครับ
TC Computer นะครับแล้วก็ฝากช่อง zeanfifa ไว้ด้วยนะครับผมใครที่ชอบฟุตบอลนะครับไปดูเขาได้เลยนะครับผมขอบคุณมากครับผมสวัสดีครับ
ขอบคุณครับ